เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศค่ะของทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะเพื่อได้มีการเชิญกระเช้าพระราชทานมอบให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่กัมพูชายิงเข้ามาซึ่งปัจจุบันค่ะได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีสะเกษค่ะ ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกอบพิธีเชิญกระเช้าพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อมอบให้กับนายแก้วกินนาราค่ะราษฎรบ้านเสาธงชัยหมู่ทีมหนึ่งตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งได้ถือสะเก็ดนะคะระเบิดลูก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะคะของกัมพูชาที่ยิงเขาใส่บ้านของพี่น้องประชาชนในวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาขณะหลบอยู่ในบังเกอร์ โดยลูกระเบิดค่ะตกบริเวณหน้าบังเกอร์ส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บแขนขวาหักจากนั้นได้ถูกส่งตัวเขารักษาที่โรงพยาบาลเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาและถูกส่งตัวต่อมารักษาที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ ซึ่งปัจจุบันค่ะผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็คือนายแก้วค่ะได้รับการดูแลจากทีมแพทย์เฉพาะทางอย่างดีและอยู่ในการในช่วงของการพักฟื้นร่างกายโดยทีมแพทย์และพยาบาลค่ะยังคงดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะและก็การได้รับกระเช้าพระราชทานในเทื่อนี้นำความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ให้กับครอบครัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเป็นอย่างยิ่งค่ะ